เดี๋ยวเราไปดูจุดเช็คอินนิดนึง แล้วไปดูชาวบ้านนะคะที่ช่วยกันทำความสะอาดลานวัดแล้วก็ด้านนู้น อาจารย์เชิด เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทางเขาเรียกว่าต้องบอกว่าสุภาพบุรุษหรือว่าอ่ะเรียกว่าเทวดาก็แล้วกัน
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
เออ เทวดานะคะ เทพบุตรนะคะ นี่ก็มาร่วมกันทำความดีนะคะเพื่อเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา ซึ่งต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะคะ คุณสุภาพบุรุษนะคะอ้าวสุภาพบุรุษพ่อใหญ่มื้อนี้ได้เฮ็ดอีหยังเนี่ย
ทำความสะอาดก็
ทำความสะอาดวัดบ่
ทำความสะอาด
พ่อใหญ่หยังนอซือ
ไปทำทำเอง
ฮะ
สมบูรณ์ข้ามเอี่ยมเออ
สมบูรณ์คำเอี่ยม มาทำความสะอาดวัดทุกวันเลยเนาะ
มาหมู่บ้านยังไม่ได้มาว่าน
เอาเหรอเห็นอยู่ตอนเย็นไม่ใช่บ่ค่ะ
เออเออตอนนี้เห็นอยู่
โอ้ค่ะ ค่ะ มาทำความสะอาดทุกวันเลย
มาทุกวันเนี่ยเขาก็มาแต่
เพื่อเพื่อเตรียมงานอยากให้คนมาวัดเราเยอะๆใช่ไหม
เออ
โอ้ค่ะ พอพิมพ์ แต่เฮ็ดหยังแน่ความภาคภูมิใจ
มื้อมื้อนี้แม่นบ่ก็มาเฮ็ดฟืนเฮ็ดไฟให้เพิ่นนั่นนะอยากให้มันหุง
เขาก็มาผมมือ
ให้มันแสงสว่างให้มันมีอันฟืนมีไฟมีหยัง
จะรู้จักบ่
คนก็สิมาหลายนะครับนี่
เออ เพื่อต้อนรับพี่น้องหลายๆเนาะ
คือว่า ว่าต่อการพี่น้องได้หลายนะครับ
ค่ะ มาตกแต่งประดับไฟให้สวยงาม
เออเออครับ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 
ถามทางย่อมรู้จักบ่ถ้ามันข่อย
ค่ะโอเค
ทางย่อมรู้จัก
ได้เลยอ้าวไปที่พ่อใหญ่จ้อมอ่าพ่อใหญ่
ไอ้ทำเมื่อมาทำความสะอาดตัดกิ่งไม้ให้มันสะอาดในวัดในว่าเฮาที่เกี่ยวงานไว้
พ่อใหญ่ อ่า ค่ะ
อ่านให้มันอุดมสมบูรณ์ให้บ่อึดบ่อยากหยังแนมไปมันก็นี่แจ้งอย่างบางมันก็สวยงาม
ค่ะ ค่ะ
บ่มีหยังมีแค่นี้ขอให้พี่น้องมาหลาย
โอเค ค่ะ อ้าวคนที่กำลังออกออกเครื่องอยู่
ๆก็พอ เอาเว้าเนี่ย
อ้าวเว้าเนี่ยจักหน่อย
เว้า
นี่
เงยหน้าขึ้น
อ่าเงยหน้านิดนึงจะเฝ้าออกจะเฝ้าออก
โอ้ยว่าบ่เป็น
เออเฮ็ดหยังแน่
โอ้ยนี่กำลังเสียมเหล็กเฮ็ดหลักอยู่ครับ
เออ
กำลังเฮ็ดหลักไฟงานๆครับ
เฮ็ดเสาไฟค้ำเสาไฟฟ้ามันย้อน
โอ
มันย้อนเพราะมันหักลงมันย้อน
้
อันนี้ผู้เอาเทียน
ค่ะ
เตรียมในงานแสงสว่างต่างๆต้องให้มันหุงเพราะว่างานทำมันงานใหญ่นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่ทวีเฮ็ดหยังแน่ได้ความภาคภูมิใจในเทื่อนี้ที่ได้เฮ็ดเตรียมงานพิธียกสฟ้า
เตรียมพร้อมมาได้ยังนี่ โอ้ยก็สุดยอดแล้วเนาะเพราะว่าก่อนที่ได้
บ่อยู่ซ้ำ
อ่าฉลองศาลานี่มันหลายปีเนาะบ่ได้มาทำมาแต่หลายปีบัดนี้ที่การฉลองก็ต้องดีใจทุกคนผู้ที่ส่วนเกี่ยวของออกเงินคนเล็กน้อยทั้งกรุงเทพทั้งชาวบ้านเฮาจนได้ถึงมือฉลอง ดีใจครับดีใจที่มีมีโอกาสอยู่ยอดมือฉลอง
ค่ะศาลาเฮาเฮ็ดเกือบยี่สิบปีเนาะ
คุณแล้วเอสปีเอียงล่ะห้าโอ้ยห้าสิบสามห้าสิบสี่
ค่ะ
ห้าสิบสี่
ค่ะ
ก็ตั้งมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จนปานนี้
ค่ะ
ก็ถือว่าบุญหลายสายยาวที่ได้ฉลอง เพราะว่า
ค่ะ
ผู้ลางคนเขาบ่ได้ฉลองเลยไปก่อน
แม่นค่ะ
เขาตั้งใจมาได้ฉลองกันถือว่าได้ทำบุญรวมกันมาอ่าบ้านเฮาได้ทำบุญรวมกันมาหลายๆเพราะว่าจังจะได้ฉลองนำกันมื้อนี้ก็ภูมิใจชาวบ้านมาซอยกันหลายๆฝ่ายหลายแผนกเอ่อแผนกทางอ่าคุณกมลพรมันก็มีแผนกตกแต่งเอ่อทางอาจารย์เชิดก็เป็นผู้ลง
ค่ะ ค่ะ
YouTube พี่น้องเฮาก็ได้ไปกวดคนละอันสองวันแล้วแต่ถนัดไปถนัดมันเนาะเป็นสร้างเป็นอ่าเนี่ยก็เฮ็ดไปปลูกปลูกพาก็แล้วไปแล้วอันเฮาบ่ร่วมมือกันก็สิบ่แล้วเรียบร้อยเนาะ
ค่ะ
ถือถือว่าขอบคุณพี่น้องหลายๆ
ค่ะ
ขอบคุณท่านอาจารย์เชิดและก็ท่านประชาสัมพันธ์นะครับ ที่เป็นพี่น้องบรรเทาที่มาซอยงานอยู่นี่เป็นกำลังอีกกำลังหนึ่ง
ค่ะ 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 นี่คือเสียงผู้นำหมู่บ้านของพวกเราอีกท่านหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าท่านอาอ่าทวี ทวีลีลาปีปอ่าพีทวี เป็นทั้งกำนันเป็นทั้งสอทอเป็นทั้งผู้ใหญ่บ้านหลายตำแหน่งนะคะก็เรียกว่าเพิ่นได้เว้าความในใจความภาคภูมิใจค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกลุ่มนั่นอาจารย์เชิดเดี๋ยวให้ไปเบิ่งกลุ่มนั่นกันจักหน้อยหนึงเพิ่นพากันเฮ็ดหยังนี่เออเออเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะอ้าว
เอาขึ้นแล้วกันเอาขึ้นแล้วกัน
อ้าว
เอายกเสาครับยกเสาครับ
ดูความภาคภูมิใจ อ้าวพ่อใหญ่เว้าเนี่ยภาคภูมิใจได้เฮ็ดอีหยังแหน่ในงานพิธียกซอฟ้า
อ้าวครับ ครับขณะนี้เรากำลังเออครับเดี๋ยวนี้ก็ได้ร่วมกันทำความสะอาดหลายๆอย่างครับบ่ว่าจะเป็นเสาไฟอันใดแน่ที่ความจะรวงเอ่อจะวางทางแจ้งไปให้พี่น้องเขาได้มาทำบุญสุนทานนะครับร่วมกันนะครับ ครับผม
ค่ะ ค่ะ พี่น้องคุณผู้ชมคุณผู้ฟังแฟนคลับ อาจารย์ Cherd Sangkla ยูทูบเปิดเนาะค่ะกะได้ฟังความภาคภูมิใจของชาวบ้านเฮาที่ได้ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้าง เพื่อที่จะล่อต้อนรับพี่น้องอ่าพระพุทธศาสนาพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่สืบทอดพระพุทธศาสนาที่จะมาร่วมงานในพิธียกซอฝ่าพุทธพิเศษกและการฉลองศาลาการประเรียนน้ำกัน 13-15 เมษายนค่ะอ่าถึงแม้ว่าในช่วงนั้นทุกวัดสิมีงาน เขาเรียกว่างานสงกรานต์เนาะแต่สิ่งหนึ่งค่ะพี่น้องคะพวกเฮาสิได้ภูมิใจมาร่วมงาน ในงานพิธียกซอฟ้าค่ะบ่แม่นว่าเฮ็ดทุกปีโดนๆยังก็สิมีเทื่อหนึงในพิธียกซอฟ้าเหมือนที่พี่น้องได้ฟังความภาคภูมิใจของชาวบ้านเฮาอย่าลืมค่ะ มาร่วมงานกันมาร่วมสืบทอดพระพุทธศาสนาสร้างศรัทธาติดความดีติดบุญไปกับพวกเฮาพบนี่และก็พบหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ